โอ้ พี่น้อง พี่น้อง อยู่บ่เนาะ เชือกเอาอยู่บ่เนาะ อยู่เด้อ อยู่เด้อ อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ย พี่น้อง ปลาจนครับ ปลาจน โอ้ ส่ำแขนเลยนะครับ ไซส์นี่ส่ำแขนพอดีเลยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ผมก็เติงเซิงเติงเซิงมาพบมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดโฟมนะครับ หรือเบ็ดป่อมนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามแลงๆ นะครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นตาหมานบ่น้อ มื้อนี้ก็สิเงียบๆ อยู่เด้อครับ มื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ ใส่เหยื่อขดเด้อครับพี่น้อง เป็นไส้เดือนนะครับ เหยื่อไส้เดือน เหยื่อขดนะครับ มื้อนี้ หนองนี่เพิ่นลอกขึ้นใหม่เด้อครับ หนองนี่ อาจสิเลิกแน่ เบิ่งกันครับ มื้อเช้า ว่าสิมีตัวใหญ่ๆ มาล่ำบ่เนาะครับ ถ้าเบิ่งครับ สิหมานปานใด ผมสิมายามเทื่อเดียวนะครับ ยามยามเช้าเทื่อเดียวนะครับ โอ้ เลิกครับพี่น้อง เลิก เลิก
ใส่เบ็ดแล้วก็ย่างเบิ่งสำรวจเบ็ดป่อมเจ้าของนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ หลังนี้ปลาลากนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นปลากานะครับ หลังนี้ เบิ่งนำกันครับพี่น้อง ดึงแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ผมว่าปลากานะครับ โอ้ มาบติล่ะ มาบ กินบ่ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราค่อยมายามครับ ไปครับ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ นะครับพี่น้อง หลังจากใส่เบ็ดป่อมแล้วนะครับ กำลังสิกลับบ้านนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินนะครับ บรรยากาศสวยๆ นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตะเว็นกำลังสิลงแล้วนะครับ สิลับขอบฟ้าเนาะ กำลังเริ่มสิมืดแล้วครับพี่น้อง ไปครับ เฮาก็สิกลับบ้านกัน
ไปครับพี่น้อง หลังจากที่เราใส่เบ็ดไว้เมื่อวานนะครับ เราก็สิมาเบิ่งมายามเบ็ดกันนะครับ เช้านี้สิเป็นจั่งใด หมานบ่น้อ เบิ่งนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ครับ โว้ว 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 นี่ครับ ปลากา ปลากาไซส์ใหญ่ๆ ว่าอยู่หลังนี้มันดึงเล่นเมื่อวาน นี่ครับปลากา เช้านี้ประเดิมปลากา โอ้ เอาไปแกะ เมือแกะอยู่บ้าน แต่ว่าลากไปเกาะครับ คักๆ เอ้า อยู่ อ่ะ ปลาเข็ง ปลาหมอนา ปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งนะครับ ปลาหมอนา นี่ครับ น่าสิกินแต่มื้อคืนแล้วนะครับ ไป โอ้ ได้หอยนำ ไปไหน อยู่ดีวะ ฮึบ โอ้ ว่างเปล่าครับ โอ้ บ้า คือว่างเปล่าวะ มันเป็นไปได้ยังไง นี่ครับ หลังนี้อยู่นะครับ นี่ ปลาจนคือเก่าครับ ส่วนมากสิเป็นปลาจนนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็ตายแล้วนะครับ ขาวเลย ใส่นี่ครับ ใส่เอาไปตำป่นนะครับ ซ้ำนี่ ไปครับพี่น้อง เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง ตีตื้นมาแล้ว เริ่มมาแล้วนะครับ มันมาเนาะพี่น้องเนาะ ไป หากินไปนำกันครับ น่าลุ้นครับ น่าลุ้น มาเบิ่งนำกันครับ เป็นจะได้ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง อยู่บ่เนาะ เชือกเอาอยู่บ่เนาะ อยู่เด้อ อยู่เด้อ อ้าวครับพี่น้อง เอฟเอฟนะครับ ใส่นี่นะครับ เดี๋ยวปลดหญ้าก่อนครับพี่น้อง เออ ใส่นี่นะครับ โอเคครับ เช้านี้ ใส่นี่ก็ได้ตัวที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาถุงใส่ก่อนครับพี่น้อง เอาคือเกาะดีแท้ อยู่บ่ อ้าวเห็นตัวแล้วครับ แต้มนี้ปลาตองครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาตองครับ โอ้ ดิ้นอยู่พุ่นนะครับ มาครับพี่น้อง โอ้ อยู่ครับ อยู่ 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 มา โอ้ย พี่น้อง ปลาจนครับ ปลาจน อย่าขาด อย่าหลุดกับพ่อนะครับ มาครับพี่น้อง ใส่เล็กๆนะครับ ตัวนี้ ใส่ถุงแล้วครับ โอเคครับ ผ่าน ผ่าน เฮ้ย ปลาจนนี้แล้วนะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่ปลาจนนะครับพี่น้อง เป็นปลาจนซะส่วนหลาย ใส่ยามกลางคืนนะครับ ใส่เบ็ดไว้ยามค่ำๆ มายามยามเช้าทีเดียวนะครับ มันก็สิส่วนมากเป็นปลาจนนะครับ มากิน หลังนี้จะเป็นจังไดครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ โอ้ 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 จมริ้วเลยนะครับพี่น้อง อยู่บ่ บ่อยู่นะครับพี่น้อง หลังนี้ อยู่ อยู่ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ อยู่ โอ้ ปืด ปลาโดครับ ใส่นี่ครับ ปลาโด นี่ครับ ปลาโดครับ หลังนี้ปลาโดด้วยครับ นี่ครับ ว่าแต่สิบ่อยู่นะครับพี่น้อง โอ้ เอาอยู่เสยนะครับ เบ็ด นี่ครับ ปลาโดครับ แข็งตายแล้ว <laughs> โอ้ สวยๆครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บิ๊กๆ เลยนะครับ ตัวนี้ ไซส์นี่บิ๊กๆ เลยนะครับ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ตาสะออนเอาครับ โอ้ย โอ้ บ่แม่นปลาโดเด้อครับพี่น้อง แก้ไขใหม่ ปลาจนครับ ปลาจน ปลาจนนะครับนี่ครับ เอา ตัวใหญ่ๆ นะครับ โอ้ ส่ำแขนเลยนะครับ ไซส์นี่ส่ำแขนพอดีเลยนะครับ ปลาจนครับ โอเคครับ ถือว่าเป็นบิ๊กของมื้อนี้นะครับ พี่น้อง อยู่ครับ อยู่ อยู่ มา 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 มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ลากออกมาแต่นี่ครับ ลากออกมาแต่นี่ครับ นี่ครับ ปลาจนรุ่นป่นนะครับ เอาไปซ้ำไว้สักป่นนะครับ ป่นหน่อยนะครับ ป่นหน่อย ไปครับ ปิดจะได้ หลังนี้ ใส่ละ เบ็ดเรียนเนาะพี่นะครับ อยู่บ่ อยู่ครับ อยู่ ปลาค่อครับ ตัวนี้ กินข้าวเต็มเลยนะครับ ปลาค่อครับ นี่นะครับ โอ้ งามครับ ปลาค่อตัวนี้ งามดีครับ อ้วนดี ปลาค่อหนองเลยครับ สิอ้วนๆ ธรรมดานะ โอเคครับพี่น้อง ปลาค่อไซส์งามๆนะครับ ตัวนี้ พอป่นครับ มา เฮ้ย พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่เบ็ดมื้อนี้ <coughs> ใส่เบ็ดถิ่มไว้มื้อวานนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ สายบัวครับ ได้สายบัวไปแกงมื้อแลงกันเด้อพี่น้อง แกงใส่ปลานะครับ ไป นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาที่ได้ของมื้อนี้นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้พอป่นอยู่เนาะพี่น้อง หากินสไตล์อีสานนะครับ ใส่เบ็ดโฟมเบ็ดป่อมนะครับ มันหมานครับพี่น้อง ได้พอป่นอยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ เช้าๆเด้อครับ ก็เริ่มสิสวยแดดออกแฮงแล้วนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้มาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมสิได้เฮ็ดออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปนะครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ